ถ้าท่านใดเป็นครูภาษาอังกฤษ ครูอนุบาล ครูประจำชั้นประถมต้นหรือประถมปลายนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวง เพราะคลิปนี้มีเว็บไซต์ที่ดี และเป็นประโยชน์มากๆ ตามไปดูกันนะครับ เราดีใจที่นายยังอยู่ และเราดีใจที่นายกลับมาใช้งานได้แล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ถ้าใครติดตาม Teachdent Share มาถึง 5 ปีด้วยกันนะครับ คงจะเคยเห็นคลิปนี้ใช่ไหมครับ คลิปนี้เป็นหนึ่งเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับสื่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยชื่อเว็บไซต์ว่า Barely Fun English Barely Fun English นะครับ แต่มีช่วงเวลาหนึ่งครับที่คุณครูหลายท่านเลยพยายามสมัคร พยายามเข้ามาใช้งานปรากฏว่าเว็บไซต์เนี่ยมีปัญหา แต่ในวันนี้ครับเว็บไซต์ Barely Fun English เนี่ยได้แปลงโฉมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ภายใต้ชื่อใหม่ที่กิ๊บเก๋ยูเรกากว่าเดิม นั่นก็คือชื่อ สักทีเถอะใช่ไหมครับ ชื่อก็คือ kinteractivelearning.com นั่นเองนะครับ และบอกเลยนะครับว่าเขามาปรับปรุงระบบในการสมัครสมาชิกในการใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันที่คลิปนี้ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น อย่าลืมตามครูภาษาอังกฤษ คุณครูอนุบาล คุณครูประจำชั้น ประถมต้น ประถมปลาย มาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมเว็บไซต์นี้กันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณครูทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ kinteractivelearning.com นะครับ หรือถ้าเกิดใครไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า Barely Fun English เนี่ย เวลากดลิงก์ของเว็บไซต์ มันก็จะพามายังหน้านี้นั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามาถึงแล้วนะครับ ก็จะเจอภาษาอังกฤษตัวโตๆที่เขียนว่า Custom Language Learning Activity for Any Lesson นะครับ แล้วก็เจอหน้าตาของเว็บไซต์ประมาณนี้เลยนะครับ ขออนุญาตพากดเลื่อนดูสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีภาษามากมายนะครับ ยกเว้นภาษาไทยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยใช้สำหรับการฝึกฝนเรียนรู้เป็นสื่อเป็นเกม เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ภาษาที่ 2 3 4 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี และอื่นๆตามที่เห็นนี่แหละครับ ด้านบนนะครับก็จะมีเมนูให้เราได้เรียนรู้มากมายนะครับ อาทิเช่น flashcard เกม worksheet quiz tool แล้วขวามือสุดเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการสมัครเป็นสมาชิกแบบฟรีๆนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปสมัครสมาชิก เดี๋ยวเรามาทดลองเล่น ทดลองใช้สักเล็กน้อยครับ โอเคครับ ขออนุญาตเริ่มต้นตั้งแต่เมนู flashcard นะครับ กดคลิกเลย ก็จะมีเมนูย่อยหรือ sub menu 2 อันนะครับ ก็คือ Interactive Flashcard กับ Printable Flashcard นะครับ ในส่วนอันที่1เนี่ยคือใช้บนเว็บไซต์นี้ ส่วนอันที่2เนี่ยก็คือปริ้นออกมาเป็นกระดาษแล้วนำไปใช้ในห้องเรียนแบบไม่ต้องผ่านเว็บไซต์นะครับ ขออนุญาตลองกดคลิกดูนะ นี่นะครับก็จะมีให้เลือกแบบนี้ด้วยนะครับ Lesson Phonics Vocabulary ลองกดเข้าไปเลือกดูนะครับ นี่เลยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ลองกดเข้าไปสักอันหนึ่งนะครับลองกดอันแรกเลยก็แล้วกัน แล้วลองกด Start นะครับ ปึ้งนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี flashcard ให้เรียนรู้ด้วยนะครับ และเมื่อเรานำเมาส์ไปคลิกนะครับ ที่ตรงกลางเนี่ยจริง ๆ แล้วมันจะต้องเล่นเสียงด้วย พอดีว่าคอมพิวเตอร์ผมอาจจะมีปัญหานะครับผม สังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นสมาชิกหรือไม่ได้เข้าระบบเนี่ย มันจะเป็นในโหมดของการ preview เท่านั้น คือใช้ได้ตามนี้ครับ ประมาณ 1-2 นาที ประมาณ 1-2 นาทีนะครับ แต่ก็มีภาษาอังกฤษเขียนพอให้ชื่นใจนะครับ นั่นก็คือเขียนว่า sign up for free หรือพูดง่ายๆคือคุณกดตรงนี้เพื่อสมัครเป็นสมาชิกแบบฟรีๆนะ แล้วคุณจะสามารถใช้งานได้มากกว่านี้และนานกว่านี้นะครับ ในส่วนของเกมนะครับ ก็จะมีเกมมากมายเลยนะครับ ตามนี้ขออนุญาตลองกดสักอันหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมีโหมด Preview ประมาณ 1 นาทีครึ่งนะครับ ขออนุญาตลองกดดูนะครับผมจะลองกดโอเคนะ นี่นะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ กดอันนี้เป็น Table นะครับ ตอบถูกต้องนะครับ ตอบถูกแล้วนะครับ เราก็จะได้ยิงลูกกระสุนนี้นะครับ เพื่อที่จะเล่นนะครับคล้ายๆเกม Angry Bird ไปตึ้มอู้แม่นเกินนะครับ แต่อันนี้ไม่ล้มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังมีเกมอีกมากมายที่เดี๋ยวไว้ลองในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็มี worksheet ด้วยอู้เยอะจัดนะครับ นี่นะครับ bingo card สามารถปริ้นออกไปเล่นได้เลยนะครับสามารถปริ้นออกไปให้นักเรียนเนี่ยทำได้เลยนะครับ เพียงแค่กดคลิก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 แล้วก็สามารถที่จะ create เป็นไฟล์ PDF ดาวน์โหลดออกมาปริ้นได้เลยนะครับโอเคต่อไปดูเมนู quiz ครับ multiple choice มีอะไรบ้าง นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ มีจับเวลาด้วยนะ อันนี้นะครับลองกดดู นี่นะครับ ตอบถูก
Desk.
ก็จะมีเสียงอ่านภาษาอังกฤษแบบนี้แล้วก็ไปข้อต่อไปด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องมือที่คุณครูจะใช้เพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกลุ่มสุ่มชื่อ scoreboard นะครับ จับเวลานะครับ เนี่ยครับอู้สุดๆไปเลยครับนี่ Spin for Point ผมชอบมากนะครับ Spin for Point ลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปสมัครเป็นสมาชิกแบบฟรีๆกันดีกว่าครับ การสมัครเป็นสมาชิกก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ เราจะกดไปที่เมนูที่เขียนว่า login slash register นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย ใครเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เข้าด้วย Google ก็ได้หรือจะกรอกอีเมล username แล้วก็ใส่ password นะครับ แต่ในกรณีที่จะสมัครเป็นสมาชิกใหม่ ต้องกดที่ปุ่มที่เขียนว่า register ตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 คือการเข้าด้วย Google แบบที่ 2 คือการกรอก username อีเมล แล้วก็ password ด้วยตนเองนะครับ แบบ Basic นะครับหรือว่าแบบฟรีๆเนี่ยสามารถใช้อะไรได้บ้าง ก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น 1 เครดิต ส่วน Teaching Tool เนี่ยคือใช้ไม่จำกัดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดอันอื่นๆนะครับ ที่เห็นชัดๆก็คือได้แค่ 1 เครดิตเท่านั้น ส่วนถ้าเกิดเป็นแบบพรีเมียมเนี่ยนะครับจะเป็น Unlimited นะครับ แล้วก็จะเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ 5 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ถ้าเกิดเป็นรายปีเนี่ยเป็น 39 ดอลลาร์ต่อปี ผมคิดว่าใครที่เป็นครูภาษาอังกฤษแล้วได้ใช้งานบ่อยๆ มีสื่อมีเกมอะไรบ่อยๆนะครับ ผมคิดว่าการจ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้ม เพราะนอกเหนือจากเนื้อหาที่เว็บไซต์มีมาให้แล้วเนี่ย คุณครูยังสามารถออกแบบและสร้างเนื้อหาเองได้ด้วย ในกรณีที่เราเป็นแบบพรีเมียมนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมจะกดสมัครเป็นสมาชิกด้วยการ Register with Google นะครับ แล้วตรงนี้เขียนไว้ว่า Register now for a premium account นะครับ เหมือนเป็นการให้เราทดลองใช้ได้แบบพรีเมียมเนี่ยนะครับ ได้เลยนะครับ หรือว่าแบบฟรีๆเนี่ยได้ 30 วันนะครับ ใครอยากลองอัปเกรดดูก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะขออนุญาตไม่อัปเกรดอะไรทั้งนั้นนะครับ จะใช้งานแบบฟรีๆนะครับ จะกดตรงนี้ครับ Register with Google กดเลย หลังจากที่หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วในตอนนี้เชื่อไหมครับว่าเราได้เป็นสมาชิกของเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะกดไปที่หน้า Home โดยการกดตรงนี้นะครับ ที่โลโก้ของเว็บไซต์ที่เขียนว่า KinteractiveLearning นะครับ กดคลิกเลย สังเกตดูนะครับว่าจากเดิมที่เป็น Login and Register เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นจุด 3 จุดตรงนี้ และเมื่อเรานำเมาส์ไปคลิกนะครับ จะเห็นว่าเป็น My Account Contact Support และ Log Out นั่นหมายถึงว่าตอนนี้เราเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ kinteractivelearning.com เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากไปลองกันต่อ ใครอยากไปลองกันก่อน ตามสบายได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากชมคลิปหน้าต่อก็จะขอบคุณมากๆ แต่ผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าใครดูมาถึงตรงนี้ และได้ลองสมัครสมาชิกตามเนี่ย ทุกท่านจะต้องชื่นชอบเว็บไซต์นี้คล้ายๆกันกับผมใช่ไหมครับ และผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านสามารถไปต่อเองได้แล้วจากนี้ แต่ยังไงก็อย่าลืมแวะกลับมาดูคลิปของ Teachdent Share ในตอนหน้านะครับ เรายังอยู่กันที่เว็บไซต์ kinteractivelearning.com เดี๋ยวจะพาไปลงรายละเอียดเชิงลึกในแต่ละเมนูในแต่ละอันครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าเห็นว่าดีและเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ไปบนโซเชียลมีเดียของทุกท่าน ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ ที่รัก และชื่นชอบและเห็นว่าเขาจะได้ใช้ประโยชน์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นครูภาษาอังกฤษครูอนุบาล ครูประจำชั้นประถมต้นประถมปลายหรือครูท่านใดก็ได้ที่คิดว่าเขาจะได้ใช้ประโยชน์จากเว็บไซต์นี้ และทุกท่านครับ ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ง่ายๆ ด้วยการกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ